อยู่ที่ตัว Builder นี่นะ ที่มันเขียนว่า Builder นี่ คลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บมาที่รูปแหวนตรงนี้
อือฮึ
ครับมาที่รูปแหวนตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะออกมาเป็นให้ใส่ขนาดแหวนไป ตอนนี้เราใส่แหวนเท่าไซส์แหวนให้เราใส่สมมติว่าเอา52เนาะ
ครับ
ใส่เข้ามาปุ๊บ52จากนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะบอกว่าเราจะเอาเป็นหัวแหวนเอา
ครับครับ
หน้าเป็นยังไง แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้ ชอบไปแอบอยู่ตรงนี้
อืม
ไม่บางทีเวลาเรา record ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะหน่อย มาเลือกในนี้ก่อนแล้วกัน จะว่าเอาเนี่ย เอาสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวนะตอนนี้เมื่อกี้
ครับ
เลือกใหม่ครับ มาพับใหม่
เนี่ย
เมื่อกี้ผม
มัน
ทรงนี้ครับ
แล้วมันก็จะอยู่เดี๋ยวต้องพับตรงนี้ก่อนมันไปอยู่ข้างหลัง
ทรงนี้ครับจะได้ปรับอะไรได้ด้วยนะ
แล้วมาทรงนี้เนาะ พอเรียกทรงนี้ เราก็ คลิก start ได้เลย
ครับ อืม
เนี่ยครับ มันก็จะสร้างให้ เราอยากจะเอาสูง
อืม
เราก็คีย์ ค่าไปเลยก็ได้หรือว่าเราจะดึง
อืมอืมอืม
อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเราอยากให้มันแม่นเราก็มาคีย์ค่าตรงนี้ว่าจะเอาสูงเท่าไหร่
สูงแล้วมันดึงทางนี้ด้วยไงครับจสเราไม่อยากให้ตรงนั้นไป
ตรงไหนนะครับ
เนี่ยมันดึงเฉพาะข้างบนใช่ไหมลิงก์ไซด์มันไปด้วยครับ
ไม่ไปครับ
ไม่ไป
ดูนะดูนะ ไม่ไป
อ๋อโอเคครับ
ครับไม่ไป
เออนี่ผมไม่เคยใช้
ไม่ไป ถ้าเราอยากให้หน้ามันเสมอกันนี่ก็ได้เรามาปรับตรงนี้ก็ได้ให้หน้ามันแคบเข้าก็ได้ให้หน้านี้แคบเข้าก็ได้
ทีนี้ตรงก้านมันเราปรับทรงได้ไหมให้มันเหลี่ยมให้มันอะไรได้ไหม
ก้านนี้มันจะปรับโดยอัตโนมัติตามทรงเนี่ย ตามหน้าแหวนนะครับ
อืม
ตามหน้าแหวนเลย
ถ้าอย่างนี้พอเราเขียนไปเราก็ไปใช้ T-spline ช่วยด้วยถ้าเราจะตัดได้ไหม
ตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ครับ
เพราะมันเป็นก้อนเนาะ
ใช้ตัวนี้เป็นก้อนไม่ได้เป็น T-spline ถ้าเราจะสร้างจาก T-spline เราก็สร้างอีกวิธีหนึ่ง
อืม
โดยทำจากตัว T-spline เลย ถ้าเราจะสร้างจาก T-spline อยากให้มันสามารถที่จะปรับได้ เราสร้างจากตัวนี้ TS เรียกมันมาเราก็เรียกไอ้ กลมๆนี่มาเลยครับ ตัวนี้ผมจะล็อกไว้ ขั้นตอนมันอาจจะยาวนานนะตรงนี้เพราะว่ามันต้องใช้ เราต้องดึงมันอะ ผมลบตัวนี้ไปทิ้งไป ดึงมาหน้าแหวนมาให้มาอยู่หน้าแหวนก็เหมือนกับว่าเราดึงให้มันเข้าทรงนี้ครับ
โอเค
ปรับให้เข้า
ไปต่อครับ
หรือว่าจะใช้
อ่า
ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ถ้าตัวนี้ไม่โอเคเราก็ใช้ตัวก้อนนี้ก็ได้
โอเค เปลี่ยนครับช่างสอทีนี้เรามา ดูตรง Builder มันมีอะไรน่าใช้อีกครับนอกจากตัวนี้ ผมไม่เคยใช้ Builder นะครับ
ตัวนี้ก็
เดี๋ยวปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ อยากรู้ว่าไอ้ตัวคำสั่ง Builder มันมีอะไรอีก
อ๋อตัว Builder ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้มันก็จะตัวนี้เป็นพวกสารลายพวกนี้ สารลาย
ดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับสารลายตามพวกนี้เนี่ยเราก็เลือก เราเลือกลวดลาย ว่าจะเอาลายอะไร
อืมครับ
สมมติว่าเลือก เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อืม
เนี่ยมันก็จะ
แต่ว่าเราต้องวางผิวมันก่อนใช่ไหมเลือกผิวมันก่อน
ให้เราเลือกลายเสร็จ
อ๋อ
เราเลือกลายเสร็จเราก็ apply มันก็จะสร้างลายให้เลยครับ ลายพวกนี้บางทีมันมีอยู่ในแหวน
ครับ
มันเป็นลายในแหวนอะไรนะ
ครับ อย่างนี้แล้วมันจะเป็นแผ่นไหม
แหวน
ครับ
เกมันเราต้องเอาขึ้นไปครับ
อ๋อ
ตัวนี้เอาขึ้นไปอาจารย์สมมติว่า ทำนี้ก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูคร่าว
อือฮึ ป้ายอะไรสักหน่อยด้านบนอะไรก็ได้
จะทำงานแบบนี้ต้องทำเป็นทูเรียวนะต้องทำเป็นเส้นสองเส้นอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเป็นเส้นคาด แล้วเลือกสองเส้นแล้วใช้คำสั่ง surface แล้วก็เป็น
อืม
ทูเรียว เดี๋ยวทำเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ย มันจะมีแหวนลักษณะประมาณนี้อยู่ สมมติสร้างลวดลายตรงนี้
เอาประมาณนั้นครับท่านสอนคร่าวๆ
ครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ apply มัน อาจจะยังไม่มีความสวยงามนะเอาคร่าวๆก่อน
อืม
คราวนี้เราเอาดึงตัวนี้ลงมาก่อนดึงแผ่นตัวนี้ลงมาโดยใช้คำสั่ง curve นะครับตรงนี้นะ
ครับ
ดูกลับไปดูในคลิปได้ เรามาปรับตรงนี้ให้มันอยู่ในช่องนี้แหละ
อืม
ให้มันเต็มพอดีอันนี้ผมไม่ต้องเอาเต็มนะ
อืม
ให้มันเต็มทั้งหมดนี้ แล้วตรงนี้เราระเบิด เราใช้คำสั่ง to real เหมือนกัน อันแรกเราใช้ตัวนี้เราใช้คำสั่ง to real ตัวนี้ต้อง to real ด้วย มันก็จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้เราจะเอาลายตรงนี้ขึ้นมาใส่แหวน
อืม
เราก็มาที่ transform flow along surface คลิก เรามาคลิกตัวนี้ แล้วก็คลิกขวาทีหนึ่งแล้วมาคลิกตัวชิ้นงานเนี้ย แล้วมาวางตรงนี้ ไอตัวลวดลายพวกนี้จะขึ้นมาเป็นแหวน รอบวงอย่างนี้ ก็จะเป็นแหวนรอบเป็นแหวนรอบวงที่มีลวดลายอะไรพวกนี้
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ก็ผมก็
ตัวนี้
ผมเรื่องพวกนี้ผมใช้น้อยอยู่คำสั่งตัว transform เนี่ยครับ
ครับ transform